こんにちは皆さんทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XD Gamer นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับเป็นตัวละครอีเวนต์คริสต์มาสเนาะที่มาจากเรื่องนะครับ ของ My Hero Academia นะครับทุกคนพอจะเดาได้แล้วใช่ไหมว่าผมมารีวิวตัวอะไร ก็คือตัวละครอย่างโทโดโรกินะครับ เป็นโทโดโรกินะครับ buff DY level 100นะครับมาดูกันนะครับว่าตัวละครโทโดโรกิ buff DY level 100ที่ Evo แล้วนะครับจะเก่งมากแค่ไหนนะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะ ก่อนจะไปดูรีวิวนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูรีวิวกันเลยนะครับไปเลย ก็ตัดเข้ามาที่เกมแล้วนะครับกด ก็ขั้นตอนแรกนะครับก็วางตัวตังกันไปก่อน ปกติเหมือนเดิมเลยนะ โอเคครับ ก็เว็บรีแล้วนะครับเดี๋ยวเราวางโทโดโรกิกันเลยนะ โอเค ก็วางเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ 1,300 นะครับวางไปเลย โอ้โห ท่าแรกเป็นท่าน้ำแข็งนะครับเป็นท่าน้ำแข็ง ปล่อยน้ำแข็งออกไปปุ๊บโอเคเหมือนเป็นการเหยียบน้ำแข็งนะครับแล้วก็ปล่อยออกไปเนาะ โอเคครับก็ damage นะครับ base เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 2,474 นะครับ cooldown นะครับจะอยู่ที่ 5.8 วินาทีแล้วก็ระยะนะครับจะอยู่ที่ 24.1 เนาะ ขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ 2,000 up ไปเลย ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับก็เป็นตัวที่เอาไว้ slow เนาะนี่เห็นไหม มันจะติด slow นะครับ ถ้าสังเกตดู buff ดีๆนะครับนี่ตัวมันจะติด slow นะแต่อันนี้มันตายเลยโอเคเดี๋ยวผมปรับเป็นตีลาดแล้วกัน สังเกตดีๆนะครับติด slow นะครับ ใครที่อยู่ในวงจะติด slow หมดเลยนะ เป็นวงทรงกลวยแบบนี้เลยนะครับ โอเค ขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ 3,500 เอาไปเลย damage เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ cooldown เท่าเดิม ระยะเพิ่มขึ้นนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ มีท่าใหม่มาแล้วนะครับ เกี่ยวกับ flame แล้วก็น้ำแข็งนะครับเอาไปเลย ก็ยังตีเป็นวง cycle AOE อยู่นะครับ เฮ้ยรู้สึกว่าจะแช่แข็งไหม รู้สึกว่าจะแช่แล้วก็ปล่อยไฟไปด้วยนะครับ โอเค ขั้นต่อไปเลยนะครับ อยู่ที่ 4,250 นะครับ ไปเลย damage นะครับอยู่ที่ 19,000 แล้วนะครับ แล้วก็ cooldown ครับยังเท่าเดิมอยู่ 5.8 วินาทีเหมือนเดิมนะครับ ระยะนะครับจะอยู่ที่ 30 เนาะ up ไปเลยนะครับ 6,000 ขั้นต่อไปขั้นที่ 5 โอเค ก็ damage นะครับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 23,000 แล้วนะครับ cooldown นะครับลดลงแล้วนะ เหลือ 5.3 วินาทีแล้วนะครับ แล้วก็ ระยะนะครับจะอยู่ที่ 31.8 เนาะ พอเว็บรีมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรา up กันเลยนะครับ ขั้นต่อไปนะครับจะอยู่ที่ 7,500 นะครับ up ไปเลย โอเค มาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ ก็คือ damage นะครับจะอยู่ที่ 32,992 แล้วนะครับ cooldown ยังเท่าเดิมนะ ระยะนะครับถือว่ากว้างมากๆเลยนะ แล้วก็ยังตีเป็นทรงกลวยอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขั้นที่ 6 เนาะมาขั้นต่อไปกันเลยนะครับ อยู่ที่ 9,000 เนาะ up ไปเลยนะ มีท่าใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ up ไปเลยตีเป็นวง cycle AOE แล้วนะครับ วิท่าอะไรอ่ะ ตีนานด้วยนะ เมื่อกี้จาก 5 5.3 ปุ๊บ ปุ้ม เดี๋ยวปรับให้ดูเอฟเฟกต์กันชัดๆนะครับ นี่ตีตัวหน้าเลย แช่น้ำแข็งขึ้นมา แล้วก็ระเบิดตุ้ม โอเค ก็เหมือนเป็นการแช่แข็งแล้วก็ เอาไฟ ตีอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ยังตีติด slow เหมือนเดิมนะ ถือว่า damage แรงมากเลยนะ เลเวล 100 นะครับ damage อยู่ที่ 1,839 นะครับ cooldown นะครับอยู่ที่ 7.0 วิ แล้วก็ระยะนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 34.3 เนาะตีวนวง cycle AOE นะครับ เปลี่ยนการโจมตีแล้วนะครับ แต่ยังไม่ตีแอร์เนาะตัวมันยังไม่สามารถตีแอร์ได้นะครับ โอเคขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ 11,000 นะครับ อัพไปเลย โอเคก็ขั้นนี้นะครับก็ยังไม่มีอะไรมากแต่ damage เพิ่มขึ้นมาสูงมากเลยนะอยู่ที่ 50,000 แล้วนะครับ cooldown ครับลดลงนะครับเดี๋ยว 6.6 วินาที แล้วก็ระยะนะครับอยู่ที่ 35.6 โอเคครับมาขั้นต่อไปกันเลยนะครับ นี่ก็เท่าที่สังเกตนะครับโทโดนะครับตีอยู่ที่2ฮิตเนาะ มันจะตีอยู่2ฮิตนะครับแล้วก็ติดไฟ ไอเลือดเหลืองเนี่ยจะไม่โดนละลายนะ ถ้าติดไฟนะครับ มันจะไม่โดนเนาะมันต้องรอแบบตีติดน้ำแข็งก่อน โอเคครับก็ขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ 12,500 แล้วนะครับ ถือว่าแพงอยู่นะ อัพไปเลย อัพมาเต็มแล้วนะครับ พอเอาอัพมาเต็มนะครับ damage level 100 buff ดีวายนะครับ จะอยู่ที่ 63,098 นะครับ แล้วก็ cooldown นะครับ จะลดเหลืออยู่ที่ 6.6 วินาที แล้วก็ระยะนะครับจะอยู่ที่ 38.1 นะครับ ก็ถือว่า ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ดีนะ เอาไว้ slow ได้นะครับ ก็ไม่แนะนำให้อัพเยอะขนาดนี้อ่ะก็คือให้แบบ ผมแนะนำนะให้วางประมาณนี้ วางประมาณนี้แบบเป็นซอยเป็นซอยไป นี่ก็ปล่อยมันตีไปนะครับ ผมก็แนะนำประมาณนี้ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องอัพเต็มก็ได้นะครับ เพราะว่า damage ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น แต่ถามว่าผู้เล่นใหม่เล่นได้ไหมผู้เล่นใหม่ก็หาได้นะครับ แล้วก็เล่นได้ด้วยนะถือว่าตัวนี้เก่งมากๆเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะ โทโดก็วางได้ 1 2 3 4วางได้ 4 ตัวนะครับ เป็นตัววางได้ 4 ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัว limited ด้วยนะ ใครที่อยากจะได้นะครับ รีบๆหาเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวโทโดโรกิ buff ดีวายเลเวล100นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ ก็ผู้เล่นใหม่นะครับ หาได้แล้วก็เล่นได้เช่นกันนะครับ เป็นตัวละครที่เก่งมากสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ใครที่หาได้ก็ยิ่งดีเลยนะครับ ผู้เล่นเก่าถามว่าเล่นได้ไหมก็ยังเล่นได้นะ เพราะว่าเป็นตัว slow นะครับ เป็นตัว slow ที่ดีเลยนะครับ ตัวหนึ่งผมก็แนะนำนะ ถ้าหาได้ก็เอาไปใช้ได้เหมือนกัน ถือว่าไม่ได้แย่เลย ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูผมมา ไปแล้วนะครับ ทุกคน บ๊ายบายนะ